สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel นะคะ วันนี้มาทำอาหารเช้าอร่อยๆ แบบง่ายๆกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือครัวซองค์แฮมชีส เดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อนนะ เพราะว่าต้องหยิบนั่นจับนี่เนาะ เปิดตู้เย็นชีสไม่มี <laughs> ทำยังไงดีล่ะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ป้าจะใช้แซนด์วิชสเปรดแทน สำหรับ Croissant นะคะ บ้านไหนทำเองได้ทำเองกันเลยนะ แต่ของป้าทำไม่เป็นก็เลยซื้อแบบสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ มีขายตามร้านเบเกอรี่ทั่วไป ร้านเบเกอรี่ที่คุณชอบเลยค่ะ ป้าซื้อเป็นแบบ ที่ เป็นอะไรอะเป็น Croissant เนยสดนะคะ เพราะว่าเราจะมาใส่ไส้นั่นนี่นี่นั่นให้มันดูน่ารับประทานขึ้นไปอีกนิดนึง จริงๆทานแบบนี้เฉยๆอะก็อร่อยแล้วนะ หอมมากๆเลยเนี่ย แกะซองออกมา อืม แต่ก็เราก็จะมาใส่ให้หน้าตามาดูสวยงามขึ้นอีกนิดหน่อยนะ มาดูกันค่ะ ว่าจะทำกันยังไง แล้วถ้าเป็นงานปาร์ตี้นะ เราทำ Croissant แฮมชีสแบบนี้นะ เราก็ใช้ Croissant อันเล็กหน่อยอะค่ะ แล้วก็เสิร์ฟเป็นที่เป็นที่นะ เล็กๆเล็กๆนะ ก็จะดูทำให้ทานง่ายนะคะ แล้วก็ดูน่ารับประทานด้วยเวลาเราจัดเรียงกันเยอะๆอะ ก็เอา Croissant นะ มาตัด เพื่อที่จะแยกส่วนตรงกลางแบบนี้ค่ะ นะ จริงๆใช้มีดก็ได้ค่ะ แต่มีดต้องคมมากๆเลย แต่ของป้าเวลาเคยใช้มีดแล้วแบบว่าเนื้อ Croissant อ่ะกระจัดกระจาย ก็เลยใช้กรรไกรดูเหมือนว่าจะสะดวกกว่า นี่ค่ะ ไม่ต้องตัดให้เขาแยกออกมาเป็นสองชิ้นนะคะ แค่ตัดแล้วก็ทำให้เราสามารถใส่พวกผัก พวกชีส พวกแฮมอะไรลงไปได้แค่นั้นเองค่ะ ก็ตัดให้ครบหมดเลยนะคะ จะเตรียมกี่ที่ก็ตัดทำเตรียมเอาไว้เลยค่ะ ในส่วนของไส้ที่ป้าจะใส่ในวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ผักสลัดค่ะ หรือว่าผักกาดหอมนะคะ ใครจะใช้ผักกาดแก้วก็ได้นะ อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ เวลาที่ รับประทานจะได้ง่าย แซนด์วิชสเปรดป้าขอใช้แซนด์วิชสเปรดแทนชีส <laughs> เราจะเรียกเมนูนี้ว่าอะไรอะ Croissant แฮมชีสไม่ได้แล้วนะเนี่ย หรือบ้านไหนชอบพวกโบโลน่าแบบนี้แทนแฮมก็ได้นะคะ ป้าเคยทำก็อร่อยค่ะ ใช้เป็นแบบมีพริกหรือไม่มีพริกก็ได้มีหลากหลายสูตรนะ ไปเลือกดูได้เลยนะคะ ใช้แทนได้ค่ะ แต่สำหรับวันนี้แฮมยังไม่หมด ชีสหมดแต่แฮมไม่หมดนะ อืม เราก็จะใช้แฮมนะคะ นี่ค่ะ แฮมใช้ไม่หมด เราก็เก็บใส่กล่องแบบนี้เข้าตู้เย็น เอามาใช้ใหม่ได้นะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูป้าทำนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่เพิ่งมาเป็นเพื่อนกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ อ้อ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะ ขอบอก เราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ค่อยๆจัดเรียงลงไปให้สวยงามนะคะ ผักนี่คล้ายๆลูกไม้เลยเนาะ เออ จินตนาการตามไปนะ <laughs> นี่ค่ะ มันก็จะเป็นสีเขียวๆสวยตัดกับเนื้อ Croissant สีน้ำตาลทองทอง โอ้ยจินตนาการกันไปเรื่อยเลยนะ มะเขือเทศก็จะสีส้มเห็นไหมคะ เดี๋ยวก่อนใส่แซนด์วิชสเปรดก่อน ใส่ลงไปสักนิดนึง ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ของป้าชอบมากเลยแซนด์วิชสเปรดยี่ห้อเนี้ย อร่อย เวลาหิวๆนะ เอามาป้ายๆขนมปัง หรือว่าเป็นพวกบิสกิตเล็กๆอะค่ะ ก็อร่อยแล้ว ทาแซนด์วิชสเปรดลงไปสักหน่อย จริงๆมันคล้ายๆกาวด้วยนะ ไอการที่ทาแบบเนี้ย มันจะทำให้ตัวผักตัวมะเขือเทศ <laughs> ไม่หลุดออกมา เออ ใช่ป่ะไม่รู้นะ แต่ป้าคิดเอาเอง เมาท์มอยไปเรื่อยเนาะ แล้วก็ตัวแฮมค่ะ แฮมส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม แล้วก็ใหญ่มากแบบนี้นะคะ ก็ตัดค่ะ ตัดเพื่อที่จะได้ใส่ลงไปง่ายขึ้น ไม่ได้ตัดเพื่อใส่ครึ่งเดียวนะ ใส่ไปหมดทั้งชิ้นนี่แหละค่ะ อร่อยดี เราทำเองทานเองที่บ้านเนาะ สามารถทำขายได้ด้วยนะคะ เราอาจจะลดต้นทุนโดยการที่ว่าแฮมหนึ่งชิ้นนะเราก็ทำได้ Croissant สองชิ้นน่ะ เออ ทำได้ ป้าดูใน YouTube นี่แหละ <laughs> มีหลายช่องนะคะ เขาก็สอนเอาไว้นะคะ ลองไปไล่ดูนะ อันนี้ทำทานเองค่ะ ใส่ลงไปจุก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  ใส่ลงไปเยอะๆเลย ไม่ต้องห่วงนะคะ อร่อยอะ ทั้ง Croissant ทั้งแฮมนะ ทานเปล่าๆได้เลยนะเนี่ย ส่วนมะเขือเทศนะคะ ป้าก็จะตัดครึ่งสักนิดนึง เพราะว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นเหมือนตรงกลางลูกอะ่ะ ก็จะชิ้นใหญ่หน่อย ก็ตัดครึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นชิ้นตรงปลายๆเราก็ใส่ไปทั้งชิ้นเลย ไม่ต้องตัดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันเนี้ยจัดเรียงเข้าไปป้าก็พูดไปเรื่อยอย่างนั้นแหละ เรียงเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เติมแซนด์วิชสเปรดลงไปอีกนิดนึง มันยังไม่สะใจเนาะ เหมือนกาวไหมเออ คิดเหมือนป้าไหมเหมือนกาวอะ <laughs> แปะไว้ไม่ให้ไส้หลุดออกมาไง ใช่ไหมคะทุกคน นี่สวยไหม น่ากิน เสียดายไม่มีชีสอะถ้าชีสเราจะได้สีเหลืองใช่ไหม ก็จะเป็นเหลืองของชีส เขียวของผักกาดหอม แล้วก็มีสีชมพูของแฮม แล้วมีชีสสีเหลืองๆเนาะ ตัดกับสีส้มของมะเขือเทศ โอ้ย จินตนาการกันไปเรื่อยเนาะ เนี่ยเวลาเสิร์ฟมันก็จะสวยงามใช่ไหมคะ อ่ะ มาทำชิ้นที่สองกันนะ เหมือนเดิมเลยค่ะ และระหว่างนี้นะ อย่าลืมนะ กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะทุกคน อ่ะ มะเขือเทศนะ เราก็ใส่ลงไปเห็นไหมคะ ถ้าเป็นมะเขือเทศชิ้นเล็กหน่อยเนี่ย เราใส่ลงไปได้เลยไม่ต้องตัดนะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้เขาแบบว่าโผล่ๆมานิดนึงเวลาเราวางในจานน่ะ จะได้สวยงาม ไม่ใช่ไส้หลบลงไปอยู่ใน Croissant หมด ทานอร่อยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเวลาที่เสิร์ฟอ่ะ มันก็จะดูเหมือน ไม่ค่อยน่าทานนะ นี่อันที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทำอันที่สามต่อกันเลยค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน แต่สำหรับแฮมชิ้นที่สามนี้ป้าจะลองทำแบบไม่ตัดให้ดูนะ เนี่ยแบบเนี้ยใส่ลงไปทั้งแผ่นเลยเห็นไหม มันก็จะปิดยากนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าจะยากมากนัก ใส่ลงไปอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยค่ะ นี่ ใส่ลงไปทั้งชิ้นนะคะ แล้วก็มะเขือเทศก็ใส่ลงไปทั้งชิ้นไม่ตัดเหมือนกัน อ่า จะลองดูนะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ก็ประดิษฐ์ประดอยกันไปเรื่อยนะคะ จะกินอะไรแต่ละทีเนาะ เติมแซนด์วิชสเปรดหรือว่ากาวของเรานะคะ ป้าเรียกเป็นกาวนะ แปะลงไปจิ๊บจิ๊บนี่เห็นไหม มันก็จะอยู่หมัดเลยทีนี้ทุกคน เวลาเสิร์ฟมันก็จะไม่แบบว่าเผยอขึ้นมามากนักนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับถุงมือนะคะที่ใช้แล้วนะ สมมติว่าเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วจะจบงานแล้วเนี่ย เราก็ถอดถุงมือถอดข้างหนึ่งก่อน แล้วก็จับไว้ในข้างที่สองนะคะ เห็นไหมคะ พอถอดข้างที่สองก็หุ้มลงไปในข้างที่หนึ่ง ความสกปรกก็ไม่ติดมือเรา ดีไหมล่ะ เออ ทิ้งไปจ้ะ นี่ค่ะ Croissant ของเราจะเรียกว่าแฮมชีสก็ไม่ได้แล้วแหละทุกคน จะเรียกว่าอะไรดีอะ ไม่รู้อะ แต่ว่าอร่อยก็แล้วกัน น่าทานไหมล่ะ หลังจากที่เราทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไงคะ จัดค่ะ จัด จัดถ่ายรูปสักนิดนึงก่อนนะคะ โพสต์ก่อนใช่ไหม โพสต์ก่อนทานนะทุกคนอะ จัด จัดเรียงกันไปนะคะ แชะ แชะ ถ่ายรูปก่อนนะ น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ Croissant แฮมชีส ขอนมสักแก้วหนึ่ง มาทานด้วยกันค่ะ Croissant แฮมชีส ไม่ใช่สิ Croissant แล้วก็ใส่แซนด์วิชสเปรด เรียกว่าอะไรอ่ะ คอมเมนต์บอกป้าหน่อยนะ แต่อร่อยนะ สิ่งนี้อร่อยมากค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะทำอะไรกันอีกดี เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ